สวัสดีครับพี่น้องปองป่าย ขณะนี้เวลาประมาณตีห้านะฮะพี่น้องข้าพเจ้าก็ออกมาแต่ดึก <laughs> ได้เห็ดปวกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยเริ่มเยอะอึดแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มันก็ออกได้สามมือสี่มือติดแล้วเนาะสามมือสี่มือเลยล่ะคือว่าเท่าที่ตะดุยลงคลิปไปก็เริ่มเยอะอึดแล้วตอนนี้ก็ตีห้าตะดุยออกมาหยาง <laughs> ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องเห็นนะนี่นี่ แต่มันก็เก็บไปกับบานไปเนาะพี่น้องอันมันก็เป็นดอกที่เฮาอันซะหั่นล่ะ
โอ้
<laughs> เฮาซะขี้เหงื่อมาโปกไว้นะ <laughs> แบบว่าเฮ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 าเก็บแต่ดอกอันตุ่มๆมันน่ะซุมที่มันยังน้อยๆเฮาก็ซะขี้เหงื่อมาโปกไว้เฮามีฮู้จักนะบัดแล้วเฮาก็มาหาซ้ำห้อยเก่าเฮาล่ะ
ค่อยสิมาจิ้มพี่
<laughs> พอได้เก็บพอได้เก็บอยู่พี่น้องเยอะอึดแล้วพี่น้องเอ้ย
มัน
เยอะอึดแล้ว
เบิดฝาน
เยอะเมิดปานเว้าง่ายก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ
เบิดแล้ว
หลังจากนี้ก็ต้องรออีกพู้นแหล้วจอบอีกเทื่อนึงนี่ๆๆพี่น้องเบิ่งมันบาน อ่ามันก็เป็นดอกที่มันใหญ่ๆอ้ออะไรพี่น้องก็จุดเก่าจุดเดิมแหละที่เฮามาหาก็จอบหั้นนะจอบว่ามันอ้อนะ
จิ้ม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  <laughs> บ่ได้จิ้มอยู่พี่น้องเอ้ย จิ้ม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 
เก็บคู่มือกับบานคู่มือเบิ่งพี่น้อง <laughs> บานว่าซั่น <laughs> เก็บคู่มือกับบานคู่มือนี่ๆๆก็มาพออีกหนึ่งดอกนะฮะ มันเริ่มใหญ่เริ่มเริ่มจะหมดปานแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สองนาทีกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ ตะดุยก็ขออนุญาตบาดคำเนาะครับเนาะ <laughs> ขอบคุณขอบมกขอบเจอให้ใส่หญิงคู่คนเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอตาดุยเนาะนี่ก็มาพออีกดอกหนึ่งรู้สึกว่าละเมิดเลยละพี่น้องหาโถป้าแล้วได้พอได้แกงนี่แล้วมื้อนี้ได้มีหลายปะเมื่อ <laughs> ย้ายห้างแล้วเอ้าเอาทุกเจ้าละพากันย้ายห้างไปสิเลยว่าเฮ็ดเฮ็ดปวกเบิดหลุดแล้วพากันย้ายห้างหนีบ่เดี๋ยวนี้อะไร เราสุขเจ้า <laughs> อันเยาะอันหมดพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนตกมื้อนี้เอาฮะเอาสงสัยเอาไข่ออกมาตะบ่หรือแนวเลยเนาะ ก็ขอบคุณขอบมกขอบเจอไอ้ใส่หญิงคู่คนเด้อครับเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาดุยท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบมกขอบเจอไอ้ใส่หญิงอีกเทื่อนึงขอบคุณครับผมขออนุญาตจบคลิปแล้วครับผม